สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ค่ะ
ก็เข้ามากันได้ครับนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ขอกดแชร์ด้วยนะครับนะเป็นขอกดแชร์ด้วยนะครับเป็นค่าครูนะครับนะ มันไม่ยากหรอกครับนะถ้ากดแชร์เป็นอ่ะมันไม่ยากหรอกเอาจนตรงเลย นะคนเราของไม่ยากหรอกครับนะถ้าทำเป็นทำจริงทำทุกวัน ถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับนะ อืม ถือว่าสละสิทธิ์ไปเองนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์นะ
มันคืออะไรวะไอเนี่ย กดเข้ากลุ่มบารมีเทวะไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปเอง
ไอตัวนี้มันค้างอยู่คืออะไรก็ไม่รู้อะ อยู่ๆก็โผล่มา เป็นแบบแก้ไขอะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ อ๋อเวลาเขียนเขียนไอ้นี่ป่ะ
อืม
เขียนพวก หน้าจออะ
อืม
อ๋อแต่เรา เราไม่ใช่เครื่องนั้นนี่หว่า ไม่ใช่เครื่องที่ทำไลฟ์สด
ผมดูแค่สามวันนะครับ เดี๋ยวจะดูให้ รอจานโอ้ก่อน งานหายากครับบอกตรงๆเลยนาทีนี้
แต่ถ้าของกินนะขายได้
งานหายากบอกตรงนะ
ถ้าถ้าทำอาหารนะได้
อืม
ทำอาหารขนส่งอย่างเงี้ยได้ รับจ้างแบบ ขนอะไรอย่างเงี้ย อ่าได้ละ มาค่ะใคร ดิวจะได้งานในเดือนนี้ไหมคะเราดูสามวันเองนะคะ ดูไหม โอ้ยอีกตั้งอีกตั้งนาน
อุปสรรคเยอะครับไม่ได้งานครับนะไม่ได้งานครับพูดตรง
ปลาพระเครื่องของแฟนเก่า เขาต้องการคืนไหม
ไม่เอาครับ ก็ไม่เอา ก็ให้ไปเลย กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม บอกให้กดแชร์ครับนะ นะ งานน่ะทุกวันนี้หายากครับพูดตรงๆ
ฝนสามสิบสี่ช่วงนี้ที่ร้าน จะได้รับงานหลักแสนไหมคะ
มีเงินหมุนอย่างเดียวครับมีเงินคือคุณหวังหลักแสนก็ได้แค่ครึ่งนึง
โอ้ครึ่งครึ่งอ่ะ หรือไม่ก็
ยอดมันตกแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่า เอาเข้ามาออกไปแค่หมุนเท่าตัว
คือมันเท่าเท่าเท่าทุนอ่ะ เอาว่างี้ดีกว่า
เท่าตัวเอาเท่าตัวพูดไม่โกหกเอาเท่าตัว
มันเท่าทุน อืม
อืม ขอกุดขอผู้แชร์ครับนะ
คุณหมูน้อยแชร์ด้วยนะคะ
ขอผู้แชร์ก่อนครับถ้าแชร์แล้วถึงจะมีผู้แชร์ขึ้นแล้วถึงจะโต้ตอบนะครับมา
คุณ กันยี่สิบเก้าเงินที่เสียไปจะได้คืนไหมคะ ได้คืน
อาจารย์โอบอกได้คืนนะว่าไปตามอาจารย์โอนะครับนะ อืม
มันไม่ใช่ไพ่ขี้โกงนี่ อืม
มันนิ่งมากเลยอะ มาครับอ่ะ
แซะเหรอคะ สามีที่ โอ้ย
ไม่ดูครับ
สามีจะเลิกกับเมียน้อยไหมไอ้เรื่องแบบนี้ไม่อยากเอามาประจานทั้งหน้าเลย
ไม่ดูครับ
ไม่ไม่ไม่ควร
คือเราเราไม่ดูนะครับอะไรที่ผิดศีลธรรมเราไม่ดู
ดูส่วนตัวมีค่าครูค่ะ ดูส่วนตัวรับดูนะคะ อืม
อืม
จริงๆอะมาถามหนึ่งคำถามเรื่องความรักนะ มันไม่จบหรอก
แชร์
มันมันต้องแบบอยากรู้ต่อไปเรื่อยๆ เอาแบบเหมาเป็นชั่วโมงเป็นแบบ เอ่อถามไม่อั้นอย่างนี้ดีกว่านะคะ เราดูได้นะ
คือผู้แชร์ต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับถึงจะถือว่ากดแชร์ครับนะไม่ใช่พิมพ์แชร์เฉยๆนะครับไอพิมพ์แชร์ใครๆเขาก็แหมจะแชร์กันได้นะครับนะมันมีแชร์แชร์แหมจะแชร์กับแชร์แล้วจริงๆถ้าแชร์แล้วนี่จะเป็นอย่างเงี้ยครับนะจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อแต่ถ้า
อ้าว
ถ้าแหมจะแชร์เนี่ยมันในนี่ครับนะ
อ้าว
เออ
ดับสนิทเลย
อืมมันมันมันหมดกำลังแล้วไงอาจารย์โอก็เอาไปเอาไปชาร์จแค่นั้นเอง
แววแวว
นะ มาครับกดแชร์ออกไป นะเนี่ยครับผมทำแชร์ให้ดูแล้ว นะ ตอนนี้มีเวลาเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ เหลืออีกประมาณสี่นาทีเศษ นะแหมจะแชร์กดเลยไปไปเสียบเลย
ไม่เอาปวดท้องนั่งก่อน
เดี๋ยวหยุดทำก็ได้เดี๋ยวไปทำมันนะเก็บไว้กลางคืนสักรอบนึง
กี่นาทีดูดิ
หกนาทีกว่าเองนะ
เอาก็ทำไปดิทำไป
มันมีมันมีสองสองอย่างครับคือแหมจะแชร์กับแชร์จะแหม ถ้าแหมจะแชร์นี่ก็คือไม่ได้แชร์ฉันถามไปงั้นๆอ่ะอันนี้เขาเรียกแหมจะแชร์กับแชร์จะแหมแหมนี่ก็คือว่ากดแล้วนะกดแล้วอันนี้เขาแหมนะแหมจะแชร์ให้แล้วนะนะกับแหมจะแชร์
บัญญัติศัพท์อะไรนะ
ไม่ ก็เมื่อก่อนไงเออนะแหมจะแชร์กับแชร์จะแหมนะ เออแหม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 เดี๋ยวแชร์ก็เหมือนกับไอ้เนี่ยมีมีศัพท์อะที่เขาคุยนักเรียนคุยกันคือเกือบตกอะเกือบตกก็คือผ่านแล้วแต่เกือบผ่านนี่คือตกไปแล้วนะเออนะ อ่ะ
มีไหมมีคนไหม
กิ่งแฟนเก่าที่ชื่อลาน จะกลับมาไหม ไม่กลับมาครับเป็นความฝันครับนะอันนี้ถามอันนี้จะถามไปทำไม
ให้ว่าช่วยอ่านไหมอ่ะ
ไม่อันนี้เขาถามหรือยังเนี่ยเดี๋ยวดูกันเนี่ยไอ้สีฟ้าเนี่ยเหมือนเหมือนถามไปแล้วนั่นเนี่ยเดี๋ยวดูดิ ไอ้สีฟ้าข้างบนชื่อหนูฝนข้างล่างนี่ชื่อ
คนละคนกัน
ป้อม สามสิบหก
อะไร
พรุ่งนี้ร้านจะได้รับงานเพิ่มไหมเดี๋ยวดูให้นะ ได้ครับได้งาน
หลายหลายงานด้วยหลายงานด้วย
รู้สึกจะได้งาน ผมผมตอบแค่ได้งาน <laughs> ผมไม่ทำไม่กล้าตอบอะไรเยอะเพราะยุคยุคโควิดอย่างนี้นะผมเจอหน้าบ้านออกมาเมื่อก่อนนะคนเดินทีเป็นร้อยทุกวันนี้ครับนะไม่ โอ้อย่าว่าห้าคนเลย ห้าคนยังไม่มีใครจะเดินเลยเอาว่าจริงๆเลยทุกวันเนี้ย แถวหน้าบ้านผมเนี่ย
จากที่เคยเดินกันแบบเป็นร้อยอะเป็นร้อยเป็นพัน
ทุกวันเนี้ยห้าไม่ถึงห้าคนน่ะเดินกันน่ะ
เทเวศในซอยเทแถวเทเวศ
เออนั่นแหละไปหมดเลยคนไม่มีร้านเลินปิดกันหมดอ่ะปิดหมดสามสี่ร้านน่ะ
ก็เรียกซอยอะไรนะโอ้ลืมแล้วโอ้ไปทุกวันเลยเมื่อก่อน
ไม่รู้ผมไม่รู้เขาไปน่ะนั่นแหละไปหมดเลย
อะไรนะ ซอยวัด ใช่ป่ะ อืม
เอามาปิ่นต้องทำยังไงคะเขาถึงจะกลับมานี่ครับมาบูชาปู่เจ้าสมิงพรายครับ นะ มาได้นะครับนะปู่เจ้าสมิงพรายหลังไมค์ครับคุณถ้าคุณอยากได้จริงๆนะผมผมแนะให้แล้วนะ นี่ครับตามเลยครับ
ตามตามเขากลับมาให้ได้
ตามเลยครับในเนี่ยตามกลับมาเลยนะถ้าบูชาปู่เจ้าสมิงพรายนะเพราะปู่เจ้าสมิงพรายคุณไปอ่านในลิขิตพระรอได้เลย ปู่เจ้าสมิงพรายมีฤทธิ์มากเดชมาก
ไพ่ใบนี้มันบอกว่าต้องตามตื้อตามติดเลยอ่ะ
นะถ้าตามตื้อ
เขาจะใจอ่อนนะคะ
สำหรับผมนี่ปู่เจ้าสมิงพรายครับนะเมื่อ
พกไปด้วยพกไปด้วย
ต้องพกไปด้วยถ้าพกไปตามกลับหมดพระรอเนี่ยบุญไม่สมบูรณ์ปู่เจ้าสมิงพรายเนี่ยเป็นพรหมชั้นที่สิบหกนะครับพรหมระดับอนาคามีนะ
หมายถึงตายไปแล้วไป
ใช่ไปอุบัติเป็นพรหมพรหมชั้นที่สิบหก
อืม
ตอนแรกตอนมีชีวิตอยู่เขาเรียกกันปู่เจ้าสมิงพรายแต่จริงๆอ่ะ พออ่าพอพอพอตายไปก็ไปเกิดเป็นท่านท้าวมหาพรหม ชั้นที่สิบหก
อืม
นะ ไม่มีเขตแดนการเกิดละ นะอ่ะจริงๆ พรหมประเภทนี้รอรอไปอย่างเดียวไม่กลับมานะ มาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เอาละผมเหลือเวลาประมาณไม่ถึงสามสิบกว่าวิเดี๋ยวผมไปละ เดี๋ยวรอบนี้ก็จะหยุดละแล้วเดี๋ยวจะรอไปทำกลางคืนนะให้มีถามได้มีโอกาสได้ถามว่าเขามั่ง นะไม่ใช่แบบกลางคืนหายไปเลยนะ นะ ผมจะไปทำกลางคืนนะ จะเปิดได้รายการยิปซีโอสิริกรในรอบถัดไปแต่เป็นรอบประมาณสามทุ่ม
จอดไปเลยเหอะ
ติดต่อไม่จานโอคือทิ้งไม้เด็ดไว้มั่ง ทิ้งไม้เด็ดไว้ไว้ไว้ทำมั่งไม่ไม่ใช่นี่ให้จานโอไปนอนไปพักมั่งนี่จานโอก็ง่วงไปนั่งทำทำไมนะ นะ
อืม
เออเอาละไปแล้วครับนะหมดเวลาแล้วโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานนะ